แต่ก่อนคิดอย่างนั้นอยู่ แต่ตอนเนี้ย เอ อา เข้าประตูน้ำ เอ อา เข้าฟิวเจอร์ เอ อา เข้ายูเนียนมอลล์ เอ อา เข้าสนามบินดอนเมืองคุณ แล้วมันบิน ผมชอบอย่างหนึ่งคือ ผมบินไปสนามบินเนี่ย ผมใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีถึงสนามบินเลยปึ๊บปั๊บถึงเลย แต่ถ้าเกิดนอกเมืองล่ะคุณ คุณกว่าคุณจะเฮคุณจะแหวกรถเข้ามาได้นะ มันง่ายตรงที่ว่ามาหาลูกอ่าลงเครื่องบินปุ๊บเข้าบ้านปั๊บลูกอยู่นี่ ลูกอยู่ใกล้มากบ้านลูกกับบ้านผมห่างกันประมาณไม่ถึงสิบสองโล อืมสิบโลนิดๆมั้งไม่ไกลเลยออกปุ๊บมานี่ด้วยด้วย แต่วันนั้นอ่ะวันที่วันวันที่วันที่ตัดสินใจจองอ่ะไม่ได้ไม่ได้คิดเลยนะคิดว่าโอ้ชอบก็จองเลย มันหลังมันงูเฮงมันได้ห่วงห่วงจุยมันได้ เปิดบ้านเป็นเซเว่นเปิดบ้านเป็นโอ้ยเลือดลูกเขามากกับมีหมองแลนหมองยางปิงย่างทำคอนเทนต์แลนตีร่างกาสนามยาเดินจอดรถตู้ ผมมองผมมองแค่ว่าวิรถตู้ทีมงานเรามาเว้ยรถแดนเซอร์นักร้องรถนักดนตรีมาจอดปึ๊กสี่คันอุ้ยเต็มพอดีว่ะ ข้างหน้านอนนอนนอนเรียงกันชั่วคราวหนึ่งคืนนี้ หลังบ้านต่อเติมไปอีกนอนนอนนอนหนึ่งคืนนี้ มองตรงนี้คือคุ้มค่าแล้ว ถ้ากลับการกลับบ้านโครงการดีๆ แล้วแบบเลือดๆหรูๆเข้าไปปุ๊บรถจอดบังหน้าบ้านเขาเขาร้องเรียนนิติตายหา อืมสิมาตากผ่านหางเครื่องได้ซื้อโซ่เขากับว่าใดแต่บ้านเนี้ยคือมันเป็น private อยู่ยกขึ้นกำแพงแล้วข้างหน้ามันก็สูงมันก็มิดชิดอยู่ตากผ้าเข้าไปเลย ชุดหางเครื่อง <laughs> ชุดหางเครื่องตากได้รถแดนเซอร์นักร้องจอดได้ อันนี้คือซื้อ บวกทำเลมันมีแต่ได้กับได้ ไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องแบบว่าเออเลิศหรูเด้พี่น้องเพราะว่าเขาอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วแต่บ้านนี้เขาแบบเมืองพานกลางเขาก็ต้องมีไปแน่แต่มันเป็นมันเป็นแรงบันดาลใจนะพอผมซื้อบ้านราคาขนาดนี้ที่กรุงเทพผมก็ต้องหางานที่กรุงเทพให้มันสมน้ำสมเนื้อกับผมเหมือนกัน เออ ผมก็ต้องมีอะไรที่กรุงเทพที่ผมได้กลับคืนมาเยอะหาแนวคิดมานี่สมมติว่าซื้อบ้านราคาสามสิบบาท เงินเราแหว่งแล้วเราจะต้องไปหาเงินที่มันเกี่ยวข้องอะไรมาแทนบ้านหลังนี้ให้ได้ เออ เงินแหว่งไปแล้วสามสิบบาทนี่ โอเค กรุงเทพมหานครต้องหาต้องเป็นเมืองที่หาเงินให้ฉันได้ตึ๊ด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 เออเราก็จะมีแนวคิดของเราเองว่าอ๋อเราอุตส่าห์ซื้อบ้านที่นี่ทำไมเราถึงไม่ทำให้มีรายได้ตรงนี้ได้บ้างเขาก็จะสมองเขาก็จะภาพไปเอง เออ ผมก็คิดแค่นี้ แต่ตอนแรกคิดอยู่อุ้ยตายเราแสดงเงินว่าไปสบายกรุงเทพว่าสูบ้านเขาอยู่ขอนแก่นธุรกิจเขาอยู่ขอนแก่นเบิดทุกอย่างฟินขับไปอยู่ขอนแก่นวงดนตรีก็อยู่ขอนแก่นเอออันนี้อยู่ขอนแก่นเหมือนระบบทีมงานอย่างญี่ปุ่นเบิดแต่ ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่ที่นั่นเราอยู่แค่ขอนแก่นนั่นแหละ แต่ปัจจัยหลักเราอยู่ขอนแก่นนะรังสิตเสี่ยงน้ำท่วมบ่อย พี่ถ้าเกิดน้ำบ้านบ้านผมท่วมก็คือ ท่วมหมดทุกหลัง ก็ไม่เป็นไรก็มีเพื่อนท่วมอยู่ มันเพิ่งท่วม ปีเดียวนั่นแหละปีห้าเจ็ดนั่น
ห้าสี่
ห้าสี่นะเออห้าสี่ที่ปทุมท่วมหมดครั้งเดียว ชงกี้บัดดี ปีครั้งเดียวครั้งนั้นแหละ รังสิตอ่ะแล้วหลังมาหลังจากนั้นมาคือน้ำขังถนนเฉยๆน้ำแค่ขังถนนเฉยๆนะไม่ท่วมแบบท่วมบ้านไม่มีแล้วนะแต่ตอนที่ปทุมท่วมอ่ะนนทบุรีก็ท่วมท่วมหมดเลยกรุงเทพท่วมหมดเลย
แต่
พุ่นฮอตชั้นสองพุ่นอ่ะ
แต่อยู่ตอนบ้านเช่าก็ไม่เห็นเป็นไรนะ
ไม่
ไหม
หมายถึง
อยู่แถวแถวนั้นก็บ่ได้เห็นอยู่มาที่เช่ามาปีปี
บอ เช็คแล้วเช็คแล้วตอนนั้นคุยกับแม่บ้านบอกว่าท่วมครั้งเดียวตอนปีห้าสี่
ท่วมครั้งเดียวคือลืม ลืม ปิดตู้เย็น
<laughs> ท่วมคือปีห้าสี่คือท่วมหมดทั้งปทุมธานีหลังมาไม่ท่วมอีกแล้ว
เปียกเมิด
ถ้าท่วมบ่อยขนาดนั้นอ่ะคุณโอ้ยทำไงล่ะคุณห้างระดับหมื่นล้านอยู่นี่ฟิวเจอร์พาร์คมันก็อยู่นี่อยู่เพิ่นก็จะถ่วมไปมูเขาอยู่ตัวอันนั้นก็ได้ เฮาแค่จิ๋วจิ๋ว
บริษัทระดับประเทศอยู่บริษัทบ้าน
อืม เขาเขาเฮ็ดแล้วเขาเขาเฮ็ดอันนั้นแล้วเขาเฮ็ดระบบใหม่แล้ว
เออ
คันท่วมทุกอย่างฟิวเจอร์พาร์คเขาก็ล้างเขาก็ลองเรียนตัวเขาแห่ง แสนล้านหมื่นล้านอยู่เฮียงเฮาเฮาแค่เป็นพุ่นอยู่ข้างกลางเพิ่น <laughs> แต่ว่าล้างบ้านข่อยเป็นข้องเลย <laughs> ถ้าน้ำมากคือมากกับกันแล้วล่ะบะ อืม
หัวพังเนาะหัวพังลงไหน
หัวผ้าเราหันกับสร้างวะ ก็ได้คอนเทนต์อยู่ดอกท้ายคลิปสามเดือนกันได้เงินคือหลัง ถ่วมมาเลย <laughs> คิดบ่อยกันไม่ดอกเราแวงอะไรกันเราบ่มีความสุข
ได้ของ
<laughs> ไม่เข้าสิง เออน่ากับว่าแต่ว่าบ้านหลังเนี้ยอ่าพอดีว่าวันนี้ไปไปเจอไอ้เหมือนหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าชุดเซลล์นั่นแหละเพื่อนว่าเห็นคลิปนั้นตั้งแต่ผมนั้นมาอยู่เทแรกแล้วเบคำสิงว่าเราผมอยู่หน้าบ้านอ่ะเพื่อนก็คุยกับกับลูกน้องเพื่อนว่าอุ้ยบ้านเรานี่นะอันนั้นอันนี้นะแล้วเราก็มาซื้อกับเพื่อนคือเก่า อืม รอแป๊บนึงอ่ะใครอยากได้ยาดมฟินแหงรอแป๊บหนึ่งนะครับยาดมฟินแหงรอแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ไหมล่ะ ยาดมฟินแหงรอแป๊บหนึ่ง
ห้องน้ำมีบ่ ห้องน้ำมีคนบ่
ยาดมฟินแหงรอสักครู่นะครับใครอยากได้ยาดมคอมเมนต์ว่าอยากได้ยาดมอันนี้ยาดมสมุนไพรตาฟินแหงดมแล้วฟินกลิ่นวัยรุ่นวัยรุ่นต้องมียาดมของพี่อันฟินแลนด์นะครับวัยรุ่นหนุ่มสาว คือตัวเนี้ย เป็นกระแสมากตั้งแต่ผมไปเกาหลีกลับมาทำคลิป อ่าเจ้าหญิงที่ที่ใส่ชุดฮันบกแล้วไปพระราชวังอะไรนะ
เคียงบกคุง
เคียงบกคุงแล้วไปถ่ายคลิปฟินแหง ตั้งแต่นั้นมายาดมเราอ่ะขายดีมากผมมีหมื่นหมดหมื่น แล้ว วันนี้มาที่ไปถ่ายรายการคุยแชบโชว์พี่ๆเนี่ยนะก็อุ้ยยาดมอันนี้หอมนะนี่เซลเราเพราะยาดมเรายาดมเรามีคนรู้จักเยอะนะครับผมเป็นยาดมที่มาจากคอนเทนต์ประชดประชันคอนเทนต์ที่ดราม่าอันนี้นู่นว่าดมแล้วอะไรเกี่ยวอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนจะคิดแต่ว่าของเราคือยาดมที่มาแรงจริงๆใครกดได้ก็กดกดไม่ได้ก็หมดนะครับผม ผมจะขึ้นแค่ร้อยกระปุกวันนี้คนดูห้าพันกว่าผมขออนุญาตขึ้นแค่ร้อยกระปุกพอเพราะว่าสินค้าผมหมด โรงงานกำลังไป ตัดสมุนไพรที่ป่าอยู่ตอนนี้เราใช้สมุนไพรที่บนเขาเอเวอเรสต์ที่แบบต้องใช้ความเย็นติดลบห้าสิบองศาเท่านั้น
อืมส
เราเอาหญ้าเราเอาหญ้าหวานเราเอาตัวไปเทียบกับกูปะนี่
สคบเด้อ สคบเด้อ หายกับผู้พิเศษ
เอออ่ะผมขออนุญาตขึ้นให้แป๊บเดียวนะครับยาดมผมคือหอมไม่เหมือนใครกลิ่นไม่แก่ กลิ่นไม่แก่ไม่แม่ปลาช่อนนะครับอ่ะปักหมุดปุ๊บไปเลยมาใครกดทันทันไปเลยฮึบ ฮึบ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 ตึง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 ใครกดทันก็กดเลยนะครับ เอา ตะกร้าขึ้นมามาเดียวตะกร้าขึ้นบ่ เบิ่งไงเนี่ยฉันมีเครื่องเดียวมือนี่
โอเค
ใครกดได้กดเลยเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วผมกินผมนะกินไม่แก่
ตะกร้าขึ้นแล้วค่ะ
กินไม่แก่ไม่แม่ปลาช่อน กินไม่คุณยายกินไม่คุณป้า ใครดมใครรีวิวก็ว่าเลิศ ขึ้นบ่
ขึ้น
จักบาทลองกดมึงดู เอา
มันมีแต่ห้ากระปุกใช่ไหมคะ
เหมือนติ
อ่ะ
หนึ่งก็เหมือนเป็นบอ
ใช่
เอา เติมไหม
แป๊บนึงตอนนี้มันขึ้นสามหนึ่ง
แล้วหนึ่งกระปุกหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่งกระปุกหมดเห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว
หรอ ซีเรียลแท้
หมดจริงๆ เอาอีกไหม เอาอย่างนี้ผมให้อีกร้อย ผมให้อีกร้อย
สองกระปุกซะเอา
<laughs> ผมต้อง ผมต้องส่ง ผมต้องส่งผมต้องส่งต่างประเทศเกาหลีแล้วเกาหลีอ่ะเอาของผมทีละหมื่นกระปุกอะพี่
ได้ได้สองกระปุก
เพราะว่ายาดมผมอ่ะมันไม่ใช่กินแก กินวัยรุ่นกินผู้หญิงสาวสาวสาวสวยมวยมวย
อ่ะมาละมาละเออหมดอีกแล้ว
แน่ เห็นป่ะล่ะ
เดี๋ยวเด้ออันนี้หมดทั้งหมดแล้วเหรอหมดทั้งหมดเลยตอนเนี้ย
พอดู น่ะ มันเหมือนอีคนเมืองสหพัฒน์แหม
อันนี้หมดทั้งหมดแบบเมื่อกี้มีห้ากระปุกอันนี้ก็
แล้วมันดมไม่เบื่อนะเธอแล้วเธอเอาไปดมแบบเราเอาไปยัดจมูกเพื่อนเธอดูนะเฮ้ย กลิ่นวัยรุ่นมากแก ไม่ใช่กลิ่นไม่ใช่กลิ่นแก่แม่ปลาช่อนนะอะไรอย่างนี้ ดมปุ๊บ แล้วคุณจะกลับมาซื้อฟินแหงยาดมตราฟินแหง
ไม่ทันค่ะ
มาผมให้อีกหนึ่งร้อยกระปุก one two three แอดมินขึ้นให้หนึ่งร้อยกระปุกนะพี่อย่าให้เยอะเกินนี้นะ แอดมินให้ไม่เกินหนึ่งร้อยกระปุกพอ งุ้ยทันไหมอ่ะมาเดียวจอบในมันมันขึ้นบ่
เออ
แล้วคนแย่งกดกันขนาดนี้ มันเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วผมน่ะดีไซน์ออกมากลิ่นไม่ซ้ำใครผมบอกโรงงานว่าผมขอสมุนไพรที่ไม่ซ้ำใครไม่เอาที่มันมีอยู่แล้วใคร
มาแล้ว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 
เท่าไหร่ เท่าไหร่ ตะกร้าขึ้นเท่าไหร่
เอ่อตอนนี้มาแล้วค่ะ
กดได้อยู่ใช่ไหม
กดได้แล้วค่ะ
เออเลือด
หนึ่งกระปุก
หนึ่งกระปุกมา
หนึ่งกระปุกมาแล้วสองกระปุกตอนตอนนี้ได้หมดแล้วตอนนี้นะตอนนี้นะตอนนี้นะ
สองกระปุกมา
ตอนนี้นะเดี๋ยวจะอีกนะ
แล้วกลิ่นไม่ระเหยนะพี่ใช้ได้ยืนยาวมากใช้ได้ยืนยาวมาก
ตอนนี้
ถึงแม้ จะกลิ่นวัยรุ่นแต่ว่า อายุยืนยาวคือมันใช้ได้นานไม่หมดเร็ว ไม่ได้แบบว่าอุ้ยกลิ่นวัยรุ่นหมดเร็วป้าอะไรเงี้ย
ได้แล้ว
ยาดมกลิ่นวัยรุ่น
หนึ่งกระปุกหมดแล้วเหลือสองตอนตอนนี้เริ่มต้นที่สองก่ระปุก
เน เริ่มต้นที่สองกระปุกแล้วนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่สองกระปุกขออนุญาตเริ่มต้นที่สองกระปุกเท่านั้นเริ่มต้นที่สองกระปุก เพราะว่าหนึ่งกระปุกมันหมด
ตอนนี้นะ
จะเป็นลม ยากแต่กดยาดม
บอมีมี
ยากอย่างบอยากมากดยากกดยาดม
มีคนซื้อไปเก่งราคาพอดี
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วพี่ผมบอกเลยว่าผม พรุ่งนี้ต้องส่งเกาหลีอีกเป็นหมื่นๆกระปุกไม่อยากให้พี่แบบตั้งสติในการกดนิดนึง แล้วผมไปไหนมีแต่คนทักมาพี่ขอสั่งซื้อยาดมได้ไหมเอาฟินแหงไหมพี่หน่อยพี่อยากฟินเอาฟินไหมพี่หน่อยขอฟินฟินขอดมฟินหน่อยขอดมฟินหน่อย
หนึ่งกระปุกก็มีตอนนี้อ้าว เติมเรื่อยๆบอ
ไม่มันแล้วแต่คนทันไหมเพราะว่าบางทีระบบมันก็
ใช่อ่ะตอนนี้เป็นสอง อืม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  ยืนยันออเดอร์ได้นะคะอหย่างก่อจ่ายเงินจ่ายอย่างไทยแลนด์น้ำเด้อ บอก
เพลงใหม่แบมแบมดีมาก หืม
แบบแบบไหน
แล้ว แบมแบมไหน
เกาหลีเหรอ
เราเป็นอะไรนี่
ที่เขาไปลอง
เรา ที่เขาไปร้องที่นั่นเหรอ
ที่ต่างประเทศ
อย่านะพี่เราหน้าคล้ายๆกันเฉยไม่ต้องอย่าเข้าใจผิดนะ แบมแบมก๊อตเหรอ
ใช่
เราหน้าเราหน้าคล้ายๆแต่เราไม่ใช่นะ <laughs>
ตอนนี้มีเฉพาะสองกระปุก
เอาอย่างนี้ปล่อยเฉพาะสองกระปุกพอ
เออ
เอาปล่อยเฉพาะสองกระปุกพอ
ร้อยห้าสิบห้าบาท
เอาอย่างนี้ตอนนี้ขอปล่อยเฉพาะสองกระปุกพอขอสองกระปุกก่อนเพราะว่าหนึ่งกระปุกมันบ่ไหว เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นแหละคุณเอ้ยมาแย่งกันกดยาดมเจ็ดสิบเก้าบาท
สอง ฮะ หมดแล้ว ตอนนี้หมดแล้ว
ยาดม ฮัลโหล โรงงาน ขึ้นภูเขาเลยไปเก็บสมุนไพรด่วน สมุนไพรชนิดนี้มันต้องแบบสมุนไพรแบบที่ดมแล้วไม่กินไม่ใช่กลิ่นแก่ไม่ปลาช่อน ไม่ใช่กลิ่นคุณยายไม่ใช่กลิ่นคุณป้า ไม่ใช่กลิ่นอาม่ากลิ่นคุณลุงไม่เอาเอากลิ่นวัยรุ่นแค่นี้นะติด
อุ้ยรับ มีค่าคอมด้วย
เลิศจัง
พวกขายดอกเด้อคุณสิเมิดเร็วกว่านี้
เมื่อไหร่มันบอ
หมดแล้ว จบดิ
ฮัลโหล เธอ โรงงานบอกโรงงานหน่อยเร็ว สมุนไพรด่วน เอาไปหลกอภัยหญ้าน้ำป่าน้ำดงก็ได้ หลกอภัยหญ้า
โอ้
พายหญ้าอยู่หลังป่าหลังสวนอ่ะเรามาอบเร็วๆพรุ่งนี้เอาเอาหญ้ามาอบ
รอกระปุกใหญ่
มาขออนุญาต เอาจริงรอบนี้ ผมขอกั้นกั้น ผมขอกั้นกั้นแบบผมขอกั้นใจเลยนะผมขอกั้นใจ สองร้อยกระปุกพอ โควต้าผมสองร้อย ผมขอโควต้าสองร้อย ผมขอโควต้าสองร้อย สองร้อยนี้คือหมดคือหมดเลยนะจะแต่งหน้าแล้ว สีแต่งหน้าแล้ว มา ขอโควต้าสองร้อยกระปุก เพราะพรุ่งนี้ต้องไปบุก ป่าหลังบ้านไป ไปหลุกอภัยหญ้าหญ้าแห้งเฟียงแห้งอบสมุนไพรหยอดกิน <laughs> ด่วน ไม่เพียงพอแต่ลูกค้าแล้วเพราะลูกค้าอยากดมฟิน อยากดมฟินแล้ว โอเคโอเครับทราบกดติด มา มาเดี๋ยวจอบนะจะได้บอกเพื่อนได้ อันใหญ่ไม่มีนะครับอันใหญ่มีเฉพาะผมคนเดียวบนโลกใบนี้มีแค่ผมคนเดียว
อ่ะมาแล้ว
มาแล้วมา มาแล้วมา
ครบทุก ออเดอร์
มาแล้วมามีกี่กระปุกก็เดี๋ยวมีหนึ่ง
มีหนึ่งมีสอง
มีสองกระปุก
มีห้า
มีห้ากระปุกมา
มีสิบสอง
จำกัดสองร้อยคนจบ จบจะแต่งหน้า วันนี้จะ
หนึ่งกระปุกหนึ่งกระปุกตอนนี้เจ็ดสิบเก้าบาทอันนี้ฉันกดได้เด้
คือ เฮ้ย
สองกระปุกหนึ่งห้าห้า
เฮ้ย
ห้ากระปุกสามหนึ่งห้า โหลหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์
มีโหลหนึ่งในโหลล่าสุด เฮ้ยอันนี้เฉพาะมีผมมีอันเดียวอันนี้มีอันอันเดียวในโลกมีชิ้นเดียวในโลกนี้ จบแต่อันนี้มีมีสำหรับลูกค้าอันนี้เอาก่อนเพราะอันนี้ มันใช้ขนาดนี้ไม่ได้เพราะมันต้องใช้ มันต้องไปเอาสมุนไพรขนาดเข้มข้นมาเยอะ อยากดมฟินกดตะกร้าสิจ๊ะ ไอ้
กระปุกใหญ่อันเคยเห็นการถูกบ่ ตั้งไว้ในห้องไหม อันไหน
<laughs> ตุนแล้วจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณมากมาก มันขึ้นไหมพี่ กดให้ทันนะ อย่าหาว่าน้องไม่เตือน จริงอันนี้อย่าหาว่าน้องไม่เตือน อย่าปล่อยว่าอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลอ่ะ
ตอนนี้ยังมีจ้าตอนนี้ยังกดได้เลย กดแล้ว confirm จ่ายตังค์ด้วย
ดมฟินแล้วคุณจะ เปลี่ยนความคิดจากคุณโมโหอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคลิปโมโหจากโมโหแดนเซอร์อยู่ดมปุ๊บ เย็นสดชื่น เอฟ ซี รอคลิปอย่างนี้นานแล้ว ดมแล้วครับ เบสฟินแลนด์ได้ แต่สีเบาไป เพิ่นจะใส่กับไปเอิญเพิ่นมา กดแล้วค่ะ ใครกดท่านใครกดท่านใครกดท่านกดท่านกดท่านใครกดท่านใครกินประมาณไหน ถ้าเปรียบเหมือนอายุ ผมบอกแล้วว่ากลิ่นมันอายุเท่าผมมันกลิ่นยี่สิบห้า คุณเคยติดยาดมอายุกลิ่นสี่สิบหกสิบ กลิ่นยาดมอายุเจ็ดสิบอากงอาม่า เอออาแปะ คุณเคยดมยาดมแบบคุณจำคำว่าคำว่ายาดมคืออะไร หุยคุณยายนะ หุยกลิ่นแบบ อะไรนี่เทสยาดมเหรอดมยาดมเหรออุ้ยตายแต่ของเราไม่เราเอาคอนเซปต์คือหุยกลิ่นเก๋จังกลิ่นไม่แบบแสบดังตึ้งบางคนชอบยาดมที่แบบมันแรงๆแต่สำหรับผมนะผมบอกว่ายาดมผมไม่แบบชนจมูกตึ้งนะเพราะว่า ผมดมยาดมแรงแล้วผมแสบจมูกโพรงจมูกผมจะอักเสบนึกออกไหมคือคอนเซปต์คือดมเท่าไหร่ก็ไม่อักเสบโพรงจมูก เคยดมยาดมยี่ห้อที่เราชื่นชอบดมถ้าดมติดกันหลายครั้งอ่ะอ้าวกูแสบจมูกแสบคอละหยุดก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย นั่นแหละ กลิ่นมิ้นมิ้นหรือกลิ่นแบบยาดมกลิ่นมิ้นมิ้นกลิ่นมิ้นมิ้นเย็นเย็น มันก็ต้องกลิ่นยาดมสิคุณแต่ว่ามันเป็นยาดมกลิ่นไม่เหมือนใคร
ไม่ไม่ฉุนสมุนไพรเออ
ทำไมถึงถามว่าเป็นกลิ่นมิ้นมิ้นหรือกลิ่นยาดมมันเป็นกลิ่นยาดมครับอันนี้คือยาดมนะคุณนี่คือยาดมสมุนไพรตาฟินแหงแต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่า มันกลิ่นไม่เหมือนใคร
มันมันไม่ฉุน
ก็ใช่สิคุณพูดเป็นการตลาดเพื่อให้คนซื้อของคุณเอาลองดูก่อน ลองดูก่อนก็ได้เดี๋ยวเราก็จะกลับมารีวิวเองเพราะแล้วใครเคยดม ใครเคยดมฟินแล้วอ่ะใครเคยดมฟินแล้วคอมเมนต์เข้ามาใครเคยดมฟินแล้วผมขอคอมเมนต์รีวิวหน่อย เอาเอาตัวจริงนะ เอาตัวจริงขอจริงไม่อวยคนไม่เคยซื้อไม่ต้องพูดไม่ต้องอวยเป็น เอฟ ซี ผมไม่ต้องมาทำท่าแกล้งโอ้ยดมหอมมากกันไม่เอาเอาคนที่เคยซื้อจริงๆดีกว่าแม่แซมมาเร็ว สามแปดแล้ว ฟ้าสาธว่าผมขึ้นโค้งหนามีเงากระสิ สลาใจเด้อจะตกเครื่องบินเด้ ใช่ผมผมผมจะกล้าพูดว่ากลิ่นผมมันกลิ่นที่แบบ คุณค่าที่คุณคู่ควรฟินแหงยาดมที่ควรมีทุกบ้านที่ควรมีทุกกระเป๋าพกง่าย เคยดมฟินอ่า แม่แซม
ไม่อยู่นี่บอ
แม่แซม
ไม่เอาหน่อยหรือเปล่า
เพื่อนอันนั้นฮัลโหลโฟน แม่มานำเลย ขออนุญาตจะแต่งหน้าก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้มีขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะครับ เพราะวันนี้มีขึ้นคอนเสิร์ต ขายดีมาก หอมจริงรอแล้วครับ พี่ผมจะพูดในความในใจผมนะ ถ้าอะไร ที่ผมขายแล้ว มันไม่ปัง ผมไม่ขาย ถ้าขายแล้วเขามาพูดตามหลังให้ อ่าแม่อาจจะต้องปิดเสียงนะคะ
โทษค่ะ
แม่อาจจะต้องปิดซีรีส์ก่อนนะคะ สีว่าเบิงซีรีส์ซีอย่างความรักอย่างนี้หนังจีนแต่งนะครับเป็นคนจีนคนอย่าง แม่ติดซีรีส์ช่วงนี้เป็นยังไงไม่รู้พะนะ เบิงซีรีส์อย่าง เจ้าหน่อยกับเบิงบอลเลย์บอลเจ้าหน่อยกับเบิงซีรีส์
เมืองเน่เมืองเตวอลเลย์บอลซีรีส์และโตเกียวหมุนดูอยู่สามอันนี้แหละ
เออเบิงแน่แม่ดูหน่อย แม่เบี่ยงมาสักนิดได้ไหมจ๊ะจะได้แบบ
ได้ส่วนเบี่ยง
มันจะได้รับหน้าแบบเออ กดตะกร้าทันไหมพี่ กดท่านบอ กดท่านไม่เอ่ยเพราะว่าผมจะพูดให้ฟังว่า ยาดมผมน่ะ มันมีเค้าโครงจาก กลิ่นผู้เฒ่าเราไม่ชอบกลิ่นผู้เฒ่า คือยาหม่องยายาหอมไหมข่อยสร้างสร้างยาหอมไม่เป็นอย่าง มันเหม็นละ คือถ้าเราป่วยเราดมแต่ว่าพอเรามีคนทาแล้วรู้สึกแบบ เวลาเขาแบบปวดเมื่อยตาแล้วมันเป็นยายาหอมเขาเรียกอะไรนะ ยาเป็นน้ำหยดอยู่แล้วมานวดนะนั่นแหละ มันมันกับผู้หอมกับหอมได้ป่ะข่อยบ่ค่อยมากแต่พอเรามาแบบเออดมไปดมเราเคยเราเคยดมยาดมเป็นแท่ง เป็นแท่งตามที่แบบแต่เด็กน้อยมันขายดีแล้วก็ดมมันนั่นแหละโอเคเลยเป็นกินแบบ มีมีน้ำอยู่ก้นอะไรเงี้ยสมมติ ก็โอเค แต่พอเรามาคิดค้นว่าเออเราต้องมียาดมของตัวเองแล้วนั่นแน่นี่เพราะราคาเราก็แบบบ้านๆขายขายเอาสังคมขายเอาคอนเทนต์อยู่แล้วขายเอา connection อยู่แล้ว เราไม่ได้ขายเอาแบบจะต้องแบบรวยวันนี้พรุ่งนี้ แล้วยาดมแบบ ยาดมเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยรวยเร็วหรอกใครๆก็รู้เพราะถ้าเกิดไม่ได้ขายแบบแสนล้านชิ้นก็ไม่รวยหรอกคุณเพราะเราไม่ต้องกลัวผมรวยนะ เจ็ดสิบเก้าบาทจ้า อุ้ย ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้ามาในเมือง ชื่อข้าเรืองเรืองลือ อุ้ยกีบพะนะ นี่แหละเขาก็เลยว่าเราไงติดกิฟแต่งหน้า แต่ไม่ใช่นะอันนี้คือแบบว่ากันผมมัน โดนหน้าไงทุกคน แต่งหน้าไปไหนวันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับ มีคอนเสิร์ตที่ร้านโฟพระนครจังหวัดนครราชสีมา โคราชนั่นเอง
โคราชบ้านใคร
โคราชบ้านเอง ยาดมหอมบอหอม หอมจริงๆ ผมกล้าพูด แล้วดูกระปุกนะ แล้วคนคนส่วนมากเอาไปทำคอนเทนต์ไปรีวิวได้วิวกันเยอะมาก ยาดมอะไรโอ้ยรีวิวก็มีคนดูยาดมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยาดมฟินแหง เขียนคิ้วทรงเกาหลีเหนือเด้อพนัน โอ้ยเขาจะเป็นคนจีนเป็นไอ้นุ่ม ยังก่อนคือคนจีนยังก่อน คนจีนถ้าเกาหลีเขาโอป้าคนจีนเขาว่าไง
อืม
เขาว่าไงเบิ้งซีรีส์จีนอย่างคือบออันหูจักแม่ แม่แซมอุ้ยลืมลงคลิปแปลงร่าง
บอลไม่
ลืมลงคลิป
ไม่เป็น
เหล่ากงเหรอ นี่ฮาวเหล่ากง แล้วกลิ่นผมอ่ะดมแล้วนานตลอดไม่หมดง่าย ผมใช้เทคนิคทาง ทางความฉลาดแบบทำไงก็ได้ให้มันดมนานๆให้ลูกค้ารู้สึกว่ากระปุกหนึ่งดมได้สักปีหนึ่งไปเลยเอาคือเกินจริงแล้วป่ะเนี่ย ดมสักเดือนหนึ่งไม่ต้องหมดก็ได้ แต่บางคนน่ะ ดมตลอดไง วันหนึ่งโอ้โหหายใจเข้าแปดร้อยรอบก็ดมไปแล้วเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้ารอบคือทุกอย่างต้องขับเคลื่อนด้วยลมหายใจด้วยฟินแฮง อะไรอย่างเงี้ยทุกคน หอมนานจริงเห็นไหม พี่ ไม่งั้นเกาหลีเขาจะซาเหรอ ไปที่เกาหลีนะตัวเนี้ยมีตอนนี้มีทุกวางขายทุกร้านเลยแม่
สา
ซาแปลว่า เรื่องลือเหรอ
เรื่องรือเรื่องเรื่องรือ
เรื่องลือเหรออืม นี่คือเทคนิคของการหน้าผ่องของนีฮาวเหล่ากง วันนี้จะเป็นเหล่ากงนะครับเราจะมารีวิวการแต่งหน้าแบบเหล่ากง บายแม่แซมมี่ กลิ่นเป็นยังไงบ้างผมขอรีวิวแบบคนที่แบบเคยเคยดมก่อนได้ไหมใครเคยดมฟินใครเคยดมฟินมาก่อนอะ ลูกค้าเก่าดมฟินมาแล้วเป็นยังไงบ้าง กรีดติวันนี้จะเป็นลุคหนีห่าวเหล่ากง ใช่ ตาจะคมคิ้วจะเข้มแหลมๆจะน้อยๆ บางคนถามหากระปุกใหญ่กระปุกใหญ่มีมีแค่อันเดียวในโลกนะครับมีแค่อันเดียวในโลก ขอให้บางตรงนี้ จะได้เห็นโอ้ ขอได้อุ้ม อันนี้พ่อมันนี่ อันนี้พ่อตะโปมัน อันนี้ลูกมันอยู่นี่ อันนี้มันมันมันขายจริงไม่ได้พี่มันใหญ่ไป มันพกยากผมขายแค่ไซส์นี้ ถ้าขายจริงโอ้โห สี่ซาห้าร้อยเลยพี่เพราะว่า แค่อันเดียวก็เจ็ดสิบเก้าบาทแล้วไงเพราะผมเน้นคุณภาพ เน้นความแบบ อันนี้เน้นถือไม่ให้มันตะกร้าหลุดแต่ว่าของจริงอยู่นี่นะ อุ้ยแก้มแรงมาเลยอ่ะหัวแก้มแรงมาเลยอ่ะ อยากเล่นซีรีส์วายอยู่ดิโอ้ยเนาะ จะมีโอกาสได้เล่นซีรีส์วายป่ะเนาะจะเป็นพระเอกนางเอกนายเอกของเขาป่ะเนาะ เดี๋ยวไปทำจมูกกันเด้อ อย่ามาอวยพร